สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ไปกันครับ
พวกเรามาถึงวัดโพธิ์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในครับว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้าง มีอะไรให้น่ารับชมบ้างครับ เดินตามพวกเราไปดูได้เลยครับ
เรามาถึงกันที่พระวิหารพระพุทธไสยาสน์กันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปชมพระพุทธรูปปางนอนที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็ไปกราบไหว้นะครับผม
พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ หรือบางแห่งเรียกว่าวิหารพระนอน เป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ หรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า แสดงถึงเหตุการณ์ที่พระองค์เสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน ลักษณะสำคัญ ตัววิหารมักมีขนาดใหญ่และยาว เพื่อรองรับพระพุทธไสยาสน์ที่มีความยาวมาก ภายในจะมีพระพุทธรูปปางนอนตะแคงขวา พระเศียรหนุนพระเขนย แสดงถึงความสงบสะอาดและหมดสิ้นกิเลส สถาปัตยกรรมขึ้นอยู่กับท้องถิ่น เช่น วิหารพระนอนในวัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยา หรือที่เราไปกัน พระวิหารพระนอนวัดโพธิ์กรุงเทพที่มีชื่อเสียงที่สุด ความหมายทางพระพุทธศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของการดับทุกข์เข้าสู่นิพพาน เป็นสถานที่ที่ให้พระพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า มักถูกใช้เป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเดินไปที่การนวดแล้วก็การแพทย์แผนไทยนะครับ เพราะว่าที่เรามาวัดโพธิ์นี้ก็เพราะว่าวัดโพธิ์เป็นต้นตำรับในการนวดและการแพทย์แผนไทยมาอย่างยาวนานครับ
นี่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นวดแผนไทยนะครับ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของวัดนี้นะครับ
เข้าไปดูข้างใน
เข้าไปดูข้างใน
เส้นประธานสิบ คือเส้นที่ใช้ในการอ้างอิงทางการแพทย์ โดยเฉพาะในการวัดตำแหน่งของสะดือของร่างกาย เส้นนี้จะลากจากสะดือไปตามแนวกลางลำตัว เพื่อช่วยในการระบุตำแหน่งต่างๆบนร่างกาย หรือการวินิจฉัยภายในช่องท้อง เช่น การวัดตำแหน่งของอวัยวะภายใน การทำแผนที่ร่างกายสำหรับการรักษาในทางการแพทย์ หรือการทำแผนที่ทางการศึกษาสรีรวิทยา ในการแพทย์ เส้นประธานสิบมีความสำคัญในด้านการวัดตำแหน่งที่ถูกต้องและชัดเจน โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องทำการตรวจอวัยวะภายในบริเวณช่องท้อง หรือในกรณีที่ต้องใช้เส้นอ้างอิงในการรักษา
นี่นะครับก็จะเป็นจารึกตำรายาวัดราชโอรสนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดเกี่ยวกับเส้นทั้ง10นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำราโรคนิทานนะครับ
นี่คือประเภทการนวดของไทยนะครับคือมีประวัติศาสตร์ที่เป็นวิธีการกดจุด การนวด การดัด การดึง ใช้ความร้อนความเย็น ใช้ด้วยยาสมุนไพรประมาณนี้ครับ
แล้วการนวดไทยครับก็จะแบ่งเป็นตามหลายภาคนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยหลายแบบนะครับ ก็จะมีการดูแลสุขภาพต่างๆนะครับ โดยแต่ละที่เนี่ยก็จะมีการนวดแต่แบบพื้นบ้านนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันออกไปครับ เช่นการใช้การบีบ การกด การคลำ การขยับ การรีด การดึงต่างๆพวกนี้ครับ
นี่นะครับเป็นโรงเรียนแพทย์แผนโบราณของวัดพระเชตุพนนะครับก็คือวัดโพธิ์
โรงเรียนการแพทย์แผนไทย นั่นก็คือวัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์นั่นเองครับ ความสำคัญของวัดโพธิ์จะเป็นศูนย์กลางความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 3 มีการรวบรวมองค์ความรู้ทางแพทย์แผนไทย เช่น สมุนไพร ตำรายา การนวดไทย และฤาษีดัดตน ได้รับการยกย่องเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของไทย เพราะมีการสลักตำราไว้ตามแผ่นหินและศาลาลายให้ประชาชนเรียนรู้ ภาพฤาษีดัดตนที่วัดโพธิ์เป็นรูปปั้นฤาษีที่ทำท่าดัดตนกว่า 80 ท่า แสดงท่าบริหารร่างกายแบบไทยโบราณที่ช่วยแก้อาการต่างๆ เช่น ปวดศีรษะ ปวดหลัง ท้องอืด มีจารึกอธิบายสรรพคุณและวิธีทำท่ากำกับไว้เพื่อเป็นตำราสาธารณะ ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโก โรงเรียนแพทย์แผนไทยวัดโพธิ์ก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี พุทธศักราช 2505 เปิดสอนนวดไทย การนวดเชลยศักดิ์ นวดราชสำนัก การทำลูกประคบ การอบสมุนไพร และเภสัชกรรมไทย ปัจจุบันเป็นสถานที่เรียนรู้และศูนย์กลางการแพทย์แผนไทยที่มีชื่อเสียงทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ที่เรามาวัดโพกันนะครับ เพราะว่าที่วัดโพเนี่ยมีประวัติศาสตร์ในเรื่องการแพทย์แผนไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็การนวดแผนไทยเหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังจะเดินทางไปกราบไหว้พระพุทธรูปปางพระป่าเลไลกันนะครับ
พระพุทธรูปปางพระป่าเลไลยก์ หรือปางพระป่าเลไลย เป็นพระพุทธรูปในลักษณะหนึ่งที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาไทย โดยพระพุทธรูปในปางนี้จะมีท่านั่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ มักจะมีการนั่งขัดสมาธิใต้ต้นไม้ หรือภายในป่าที่เงียบสงบ ซึ่งสะท้อนถึงการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธเจ้าในช่วงที่ประทับอยู่ในป่า หรือเมื่อท่านได้ออกจากพระราชวังเพื่อไปแสวงหาความสงบภายใน ในปางนี้มักจะเห็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิในท่าทางที่สงบ ใบหน้าแสดงความมีสมาธิและปัญญา อาจมีเครื่องประดับที่แสดงถึงการทรงสมาธิหรือความเป็นผู้ทรงปัญญา เช่น ต้นไม้หรือดอกไม้ที่อยู่ใกล้เคียง ความหมายและคุณค่าของพระพุทธรูปปางนี้ 1. การแสดงออกถึงการค้นหาความสงบภายในผ่านการทำสมาธิ 2. การสะท้อนถึงการปฏิบัติที่ช่วยให้เกิดการตรัสรู้และการบรรลุธรรม 3. เป็นสัญลักษณ์ของความสันติภาพในชีวิต พระพุทธรูปปางพระป่าเลไลยก์จึงเป็นลักษณะสำคัญของการบำเพ็ญเพียรและการแสวงหาความสงบภายใน จึงมักมีการนำไปใช้ในสถานที่ที่ต้องการสร้างความสงบเย็นและการทำสมาธิ
เราก็ กำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีพวกรูปปั้นฤาษีดัดตนครับ จะเป็นท่าทางต่างๆในการนวดของสมัยก่อนนะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ
ครับเราเสร็จภารกิจที่วัดโพแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกันต่อในย่านแถวนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านลับนะครับ ตรงข้ามกับวัดโพเลยนะครับ เราก็จะมากินกันนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรากำลังจะกลับบ้านแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์
วิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. การกำหนดหัวเรื่อง เริ่มจากการกำหนดหัวเรื่องที่ต้องการจะศึกษา โดยอาจจะกำหนดประเด็นไว้กว้างๆก่อน แล้วจึงค่อยๆจำกัดประเด็นให้แคบลงภายหลัง การกำหนดเรื่องอาจเกี่ยวกับเหตุการณ์ความเจริญและความเสื่อมของอาณาจักรต่างๆ หรือเรื่องราวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในอดีตช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งยังมีหลักฐานหลงเหลือให้ค้นคว้าอยู่ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน เมื่อกำหนดเรื่องที่ต้องการศึกษาได้แล้ว จะทำการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานที่อยู่ร่วมสมัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง 2. หลักฐานชั้นรอง เป็นหลักฐานที่จัดทำขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น หรือบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง แต่ได้รับรู้โดยผ่านบุคคลอื่น ขั้นตอนที่ 3 การประเมินคุณค่าของหลักฐาน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้ามาได้นี้ต้องผ่านการประเมินคุณค่าที่เรียกว่า วิพากษ์วิธีทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอยู่ 2 วิธีดังนี้ 1. วิพากษ์วิธีภายนอก คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานจากลักษณะภายนอกของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วิธีนี้ทำเพื่อประเมินหลักฐานว่าเป็นของแท้หรือไม่ โดยพิจารณาได้จากสิ่งที่ปรากฏภายนอก 2. วิพากษ์วิธีภายใน คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานจากข้อมูลภายในหลักฐานนั้น เป็นต้นว่ามีชื่อบุคคลสถานที่เหตุการณ์ในช่วงเวลาที่หลักฐานนั้นทำขึ้นหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อประเมินคุณค่าของหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้ว ต้องวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดูว่ามีความสมบูรณ์และจุดมุ่งหมายอย่างไร จากนั้นหาความสัมพันธ์ของประเด็นต่างๆ และตีความเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่ ผู้ศึกษาควรมีความละเอียดรอบคอบเป็นกลางและมีความรู้ในด้านอื่นๆด้วย ขั้นตอนที่ 5 การนำเสนอ เมื่อสังเคราะห์ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ออกมาได้ในขั้นตอนที่แล้ว ก็จะนำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียง หรือนำเสนอให้ตรงกับประเด็นหรือหัวเรื่องที่ตั้งไว้ในขั้นตอนแรก ควรอธิบายเหตุการณ์อย่างเป็นระบบสอดคล้องต่อเนื่อง เป็นเหตุเป็นผลกัน มีการโต้แย้งหรือสนับสนุนผลการศึกษาของเก่า โดยให้ข้อมูลสนับสนุนอย่างมีน้ำหนักและต้องเป็นกลาง